อาจารย์เป็นนายกนะครับ คุณทักษิณเนี่ยจะมีอิทธิพลต่ออาจารย์มากน้อยแค่ไหนครับ
คือ
ฟังคำถามที่พิธีกรคนนี้ถามแล้วบางคนอาจจะมองว่าเป็นคำถามที่ชวนหาเรื่องหรือว่าชวนทะเลาะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของพิธีกรที่จะถามเช่นนี้ แต่คนตอบคือดร.ยศชนันตอบผมมองว่าตอบได้ดีมากครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าคำตอบไม่ตรงกับคำถามก็ได้ ผมอยากจะให้ตั้งสติให้ดีๆ ฟังด้วยจิตใจที่สงบสงบหน่อย จะมองเห็นทางออกหรือว่ามองเห็นคำตอบที่ถือว่าเป็นคำตอบที่สร้างสรรค์ที่สุดครับ ผมอยากให้ฟังด้วยใจสงบใจเย็นๆครับ
แผ่นดินมันใหญ่มาก
อืม
คือเงาคนหนึ่งบังได้ไม่มิดอยู่แล้ว
อืม
เงามีอยู่แล้วไม่มีไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
แต่การที่อยู่ในเงาเนี่ยคือแสดงว่าเราไม่ต้องมาคิดบางอย่างใหม่นี่คือประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีและสามารถจะพาประเทศพ้นวิกฤตในเรื่องต้มยำกุ้งได้มีหลายความคิดที่ผมว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยจริงๆและมีหลายความคิดที่ยังไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดวันนี้ทำประเทศก็น่าจะได้ประโยชน์รวมถึงคนอื่นด้วยนะคนที่มาจากต่างพรรคก็ได้เงาเขามีประโยชน์กับเราหมดนะครับไม่ว่าไม่ว่าวันนี้เขาจะเป็นพรรคการเมืองไหนการเปิดใจรับฟังในคนที่มีประสบการณ์มาก่อนจะทำให้เราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดอยู่ในบางหลุมแล้วประเทศเสียเวลาในขณะเดียวกันผู้นำก็ต้องมีเงาเป็นของตัวเองเหมือนเดิม
อืม
เราเสนอเรื่องเกี่ยวกับการปรับยกเครื่องประเทศด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เป็นประเทศรายได้สูงขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมก็จะมีประสบการณ์อยู่แล้วเราก็จะมีคนเก่งๆความจริงวันนี้หลังจากเลือกตั้งเนี่ยเขาถึงจะเริ่มมาช่วยเราเพราะว่าแน่นอนเขาอาจจะเป็นกลางอยู่อะไรเงี้ยแต่เขามองว่าเออถ้าเรื่องนี้เขาพร้อมหนุนนะเขาพร้อมดันนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เรามีเรามีโอกาสเราก็จะชวนเขาเข้ามาช่วยทั้งภาคเอกชนต่างๆภาคอุตสาหกรรมและคนที่มีความรู้หลากหลายเรื่องเพราะฉะนั้นผมผมจึงไม่อยากที่จะทำการเมืองในรอบนี้ให้เกิดการแตกแยกเพราะว่าแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอเราพอเรากลับไปสมมติเราชนะแต่วันนี้เราชนะแล้วเรามีแต่ตัวเองก็ทำไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องต้องชวนคนอื่นมาช่วยกันนะเรื่องตรงนี้เองอ่ะเป็นสิ่งที่เราเรากังวลมากในการที่เราจะไปข้างหน้าในรอบนี้ว่าประเทศปัญหามันเยอะมากจำเป็นต้องใช้ทุกองค์คาพยพมาช่วยกันนะการที่จะมีปัญหากันตั้งแต่วันแรกก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยถึงแม้จะชนะก็อาจจะทำงานไม่ได้
ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ตอบคำถามของพิธีกร ถ้าฟังเผินๆก็อาจจะบอกว่าเป็นคำตอบที่ไม่ตรงกับคำถาม แต่ผมมองว่ามันเป็นคำตอบที่ถือว่ามีปรัชญาล้ำลึกแอบแฝงอะไรอยู่ตรงนั้น ฟังคำตอบที่ดร.ยศชนันพูดแล้ว ผมมองว่ามันเหมือนกับว่าประเทศไทยนี้จะมีทางออกครับ หลังจากที่เราอยู่ในวังวนแห่งความขัดแย้งมาร่วม ยี่สิบ ปี ฟังคำตอบที่แคนดิเดตพรรคเพื่อไทยตอบตรงนี้ ผมมองเห็นอนาคตที่เราจะออกจากความขัดแย้งได้ แต่ก็นั่นแหละว่าบางกลุ่มบางพวกบางคนบางเหล่าก็ยังอยากจะอยู่ในความขัดแย้งอยู่ มันก็ทำให้ประเทศนี้มืดมนอนธการหาทางออกไม่ได้ หาทางหาทางออกไม่เจอครับ พยายามที่จะพูดไม่ให้เป็นคุณเป็นโทษต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ก็อยากจะให้เราคำนึงถึงประเทศชาติที่จะเดินต่อในอนาคตว่าเราจะออกจากความขัดแย้ง หรือว่าเราจะยังอยู่ในความขัดแย้ง เราจะวาดฝันถึงอนาคตอันรุ่งเรืองของเราของประเทศนี้ หรือว่าเราจะยังวนเวียนอยู่กับความขัดแย้งเดิมๆ มองหาอนาคตไม่เจอ คนรุ่นหลังลูกหลานที่เกิดขึ้นมาภายหลังก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เพราะความขัดแย้งที่ผู้ใหญ่ยุคนี้ตอนนี้สร้างขึ้น ฟังคำตอบที่อาจจะไม่ตรงกับคำถามที่ดอกเตอร์ยศชนันตอบไว้ ผมมองว่าน่าจะ มีแสงสว่างทางออกของประเทศไทยนี้ครับ พูดแบบนี้ก็ให้พิจารณากันเอาเองนะครับว่า จะทำอะไรจะเลือกใคร จะฝากอนาคตไว้กับใครกับพรรคการเมืองใด พูดในลักษณะที่พยายามที่จะไม่ให้เป็นคุณเป็นโทษที่สุดนะครับ แต่ก็มองไม่ออกมองไม่เห็นว่าประเทศไทยเราจะออกจากความขัดแย้งตรงนี้ได้อย่างไร ถ้ามองไม่เห็นในจุดนี้ในเรื่องนี้ครับ ฝากพิจารณาไปถึงพวกเราทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ